Con la parola di Dio.
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเรียกร้องคริสตชนให้เสาะหาความ
Questo è importante. Col diavolo non si discute,
เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเจ้า และต้อนรับพระวาจาของพระองค์เมื่อต้องเผชิญกับ
col diavolo non si dialoga. Gesù
การประจญ
fa fronte con la parola di Dio.
ในช่วงมหาพรต เที่ยงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สัปดาห์ที่หนึ่งในเทศกาลมหาพรต สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกนำสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวณลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตร วันนี้พระองค์ทรงแบ่งปันพระวรสารเกี่ยวกับการต่อสู้ฝ่ายจิตวิญญาณในช่วงเทศกาลมหาพรต ตรัสอธิบายเรื่องราวในทะเลทรายที่พระเยซูเจ้าทรงเอาชนะการประจญของปีศาจซึ่งเป็นผู้ที่ทำให้เกิดการแตกแยกและทรงแสดงให้เห็นถึงการที่เราก็ด้วยที่จะต้องตอบโต้การประจญให้ตกอยู่ในบาปด้วยการระลึกถึงพระวาจาของพระเจ้าและไว้วางใจในพระองค์พระผู้ทรงพร้อมเสมอที่จะช่วยเราในหนทางแห่งความเชื่อของเรา
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
ตามธรรมเนียมก่อนทรงนำสวดสมเด็จพระสันตะปาปา ทรงนำสัตบุรุษพิจารณาพระวรสารวันอาทิตย์นี้ของ
Il Vangelo di questa prima domenica di Quaresima ci presenta Gesù nel deserto tentato dal diavolo.
นักบุญมัทธิวบทที่สี่ ข้อหนึ่งถึงสิบเอ็ด ที่พูดถึงการที่พระเยซูเจ้าทรงถูกปีศาจประจนในถิ่นทุรกันดารพระองค์ตรัสว่า
Diavolo significa divisore. Il diavolo vuole sempre creare divisione
ปีศาจหมายถึงผู้ที่ทำให้เกิดการ
ed è ciò che si propone anche tentando Gesù.
แตกแยกเพราะมันต้องการที่จะสร้างความแตกแยกให้ เกิดขึ้นอยู่
Vediamo allora da chi
เป็นประจำ
lo vuole dividere il diavolo a Gesù
ซึ่งพระวรสาร วันอาทิตย์ แรกในเทศกาล มหาพรตนี้
e in che modo
เน้นย้ำถึงการ ต่อสู้ฝ่ายจิตวิญญาณของพระเยซู
lo tenta.
เจ้า
Da chi il diavolo vuole dividere Gesù?
รวมไปถึงของ เราทุกๆคนด้วยที่ต้องเผชิญในชีวิตประจำวันจากการประ
Dopo aver ricevuto il battesimo da Giovanni nel Giordano,
จนที่เป็นปฏิปักษ์กับเราโดย ผ่านความไว้
Gesù era stato chiamato dal Padre il figlio mio l'amato
วางใจในพระเจ้าและ โดยอาศัยความเข้าใจของเราในพระวาจา
e lo Spirito Santo era sceso su di lui in forma di colomba.
ของพระองค์ ปีศาจมันพยายามที่จะแบ่งแยกหรือสกัดพระ
Il Vangelo ci presenta così le tre persone divine unite nell'amore.
เยซูเจ้าให้ออกจากการเป็นหนึ่ง เดียวกับพระบิดา
Poi Gesù stesso
พระเยซูเจ้าทรงรับ พิธีล้างจากยอห์น
dirà di essere venuto nel mondo
และพระ บิดาก็ทรงเรียกพระองค์ว่าเป็นบุตรสุดที่รักของ
per rendere anche a noi partecipe dell'unità
เรา
che c'è tra lui e il Padre.
โดยมีพระจิตเสด็จลงมาเหนือ
Il diavolo invece fa il contrario,
พระองค์ดุจนกพิราบ
entra in scena per dividere Gesù dal Padre
นี่ แสดงให้เราเห็น ถึงพระตรีเอกภาพที่มีส่วนร่วมกันใน
e distoglierlo dalla sua missione di unità per noi.
ความรัก และพระเยซูเจ้าก็เสด็จมาใน โลกเพื่อช่วยเราให้มีส่วนร่วมใน
Divide sempre.
เอกภาพ แห่งความรักนี้
Vediamo ora in che modo prova a dividere.
ในขณะที่ปีศาจมันกลับพยายามแยกพระ
Il diavolo vuole approfittare della condizione umana di Gesù,
เยซูเจ้าให้ออกจากความ เป็นเอกภาพนี้
che è debole
และให้ออกจากพันธกิจแห่งความเป็นหนึ่งเดียวกันของพระองค์ที่ทรงมีต่อเราด้วย
perché ha digiunato quaranta giorni e ha fame. Il maligno allora cerca di instillare in lui tre veleni potenti.
per paralizzare
จากนั้นพระองค์ตรัส อธิบายว่า
la sua missione di unità. E questi veleni sono l'attaccamento,
ปีศาจ มันพยายามฉกฉวยประโยชน์จากความเหนื่อยล้าและความหิวโหยของพระเยซูเจ้าหลังทรงอดอาหารมาเป็นเวลา
la sfiducia e il potere. Anzitutto il veleno dell'attaccamento alle cose,
สี่สิบ วัน ด้วยการพยายามโปรยยาพิษสามชนิดเพื่อทำลายพันธกิจแห่งเอกภาพของพระองค์
l'attaccamento ai bisogni. Con ragionamenti suadenti, il diavolo prova di suggestionare Gesù.
ยาพิษเหล่านั้นก็คือการยึดติด ความหวาดระแวงและอำนาจ
Hai fame, perché devi digiunare?
ซึ่งการประจนที่อันตรายเหล่านี้ช่างร้ายกาจนัก
Ascolta il tuo bisogno,
โดยการยึดติดอยู่กับวัตถุสิ่งของก็คือตอนที่ปีศาจ
soddisfalo, ne hai diritto
มันพยายามจะให้พระเยซูเจ้าเลิกอดอาหาร
e anche hai il potere, trasforma le pietre in pane.
และเปลี่ยนก้อนหินให้เป็นขนมปัง ส่วนความหวาดระแวงก็เป็นตอนที่
Così la prima tentazione.
มันพยายามจะให้พระเยซูเจ้าทดลองพระบิดา
Poi il secondo veleno, la sfiducia. Sei sicuro, insinua il maligno,
โดยให้พระองค์กระโดดลงมาจากยอดพระวิหาร
che il Padre voglia il tuo bene?
แล้วพระเจ้าจะได้สั่งทูตสวรรค์ให้มาช่วยพยุงพระองค์ให้รอด
Mettilo alla prova, ricattalo,
และ ที่สุดก็คืออำนาจ
buttati giù dal punto più alto del tempio e fargli fare quello che tu vuoi.
เมื่อปีศาจ มันชักนำพระเยซูเจ้าให้เข้าครอบครองอาณาจักรทั้งปวงในโลก
Infine il potere.
และนั่นก็คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น
Di tuo padre non hai bisogno,
กับเราได้ด้วยเช่นกัน
perché aspettare i suoi doni?
การยึดติดอยู่กับวัตถุสิ่งของความหวาดระแวง
Segui il criterio del mondo,
และความหิวกระหายในอำนาจ
prenditi tutto da solo e sarai potente.
คือการประจนสามอย่างที่ทั้งอันตรายและแผ่สะพัด
Le tre tentazioni di Gesù. E anche noi
ซึ่ง ปีศาจมันใช้เพื่อจะ
viviamo queste tre tentazioni sempre.
แยกเราออกจากพระบิดา
È terribile,
ทำให้เรารู้สึก ไม่เหมือนกับเป็นเพื่อนพี่น้องชายหญิงกันอีกต่อไป
ma è proprio così anche per noi. L'attaccamento alle cose,
ทำให้เราต้องโดดเดี่ยวและสิ้นหวัง
la sfiducia e la sete del potere.
มันต้องการจะทำอย่างนี้กับพระเยซูเจ้าและต้องการจะทำอย่างนี้กับเราด้วย
Attaccamento alle cose, la sfiducia
ทั้งนี้ เพื่อจะทำให้เราต้องสิ้นหวัง
e la sete di potere. Sono tre tentazioni diffuse e pericolose che il diavolo usa per dividerci dal Padre
ต่อมาพระองค์ทรงเน้นย้ำถึงความ สำคัญของการ
e non farci più sentire fratelli e sorelle tra noi.
ไม่เสวนาหรือไป โต้ตอบกับปีศาจพระองค์ทรงตั้งข้อสังเกตว่า
Usa per portarci alla solitudine, alla disperazione.
พระเยซูเจ้าทรงปฏิเสธและเอาชนะการประจน
Questo vuole fare il diavolo.
ทั้งสามอย่างด้วยการหลีกเลี่ยงที่จะไม่
Questo vuole fare a noi, portarci alla disperazione.
ตอบโต้หรือเจรจาพาทีกับปีศาจแต่ทรงตอกกลับมันไปโดยทรงใช้พระวาจาของพระเจ้า
Ma Gesù vence, vince la tentazione.
ซึ่งข้อความ ทั้งสามจากพระคัมภีร์พระธรรมเก่าที่พระเยซูเจ้า
E come la vince? Evitando di discutere col diavolo
ทรงนำมาใช้โต้ตอบการประจนทั้งสาม
e rispondendo con la parola di Dio.
นั้น กล่าวถึงการเป็นอิสระจากวัตถุสิ่งของ
Questo è importante. Col diavolo non si discute,
ความไว้วางใจและการรับ ใช้พระเจ้า
col diavolo non si dialoga.
พระเยซูเจ้าไม่
Gesù
เคยเสวนา
le fa fronte con la parola di Dio.
กับปีศาจ พระองค์จะไม่ต่อรอง กับมันเด็ด
Cita tre frasi della Scrittura che parlano di libertà dalle cose,
ขาดแต่จะทรงตอบกลับด้วยการ สอดแทรกพระวาจาที่เหมาะสมจากพระคัมภีร์
di fiducia e di servizio a Dio.
และนี่ก็เป็นคำเชื้อเชิญสำหรับเราด้วยที่มิ
Tre frasi
ให้ผู้ใดไปเอาชนะปีศาจด้วยการไปเสวนากับมันเพราะมันแข็งแกร่งกว่าเราเยอะ
opposte alle tentazioni. Non dialoga mai col diavolo, non negozia con lui,
ดังนั้นเราจะต้องเอาชนะ
ma respinge le sue insinuazioni con le parole benefiche della Scrittura.
ปีศาจด้วยการ ต่อสู้กับมันด้วยความเชื่อด้วยพระวาจาของพระเจ้า
È un invito anche per noi.
ดังนี้เองที่พระเยซู
Col diavolo non si discute, non si negozia, non si dialoga.
เจ้าทรงสอนเรา ให้ปกป้องความ เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเจ้าและกับเพื่อนพี่น้องชาย หญิงของเราให้รอดพ้น
Non lo si sconfigge trattando con lui, è più forte di noi.
จากการกล้ำกลายของผู้แบ่งแยก
Col diavolo
ด้วยพระวาจาของพระเจ้าที่พระเยซูเจ้าทรงใช้ตอบโต้การประจนของ
lo sconfiggiamo opponendogli con fede la parola di
ปีศาจ
E in questo modo Gesù ci insegna a difendere l'unità con Dio
ที่สุด พระองค์ทรงสรุปโดยทรงแนะนำเราให้พิจารณาว่า
e tra di noi
พระ วาจาของพระเจ้านำทางให้กับชีวิตของเราได้อย่างไรบ้าง
dagli attacchi del divisore.
และมันสามารถช่วยเราในการต่อสู้ทางจิตวิญญาณ
La parola divina, che è la risposta di Gesù alla tentazione del diavolo.
ได้อย่างไร ซึ่งหากเราถูกประ จนอยู่เป็นประจำแล้ว
E ci chiediamo, che posto ha nella mia vita la parola di Dio?
เราก็จะ ต้องควานหาความช่วยเหลือจากข้อความที่เหมาะสมในพระวาจาของพระเจ้า
Ricorro alla parola di Dio nelle mie lotte spirituali?
ที่มัน สามารถจะช่วยเราได้ เสาะหาบาง
Se ho un vizio o una tentazione ricorrente,
สิ่งบางอย่างที่เราจดจำได้
perché facendomi aiutare non cerco un versetto della parola di Dio
ท่องจำ และสวดภาวนาด้วย ความวางใจในพระหรรสถานของพระคริสต์
che risponda a quel vizio?
ให้เราลองทำดูละ กันเพราะมันจะช่วยเราได้ในยามที่ถูกประจน
Poi quando arriva la tentazione lo recito, lo prego,
มันจะช่วยเราได้มากๆดังนั้นท่ามกลางเสียงต่างๆที่มากวนใจเรา
confidando nella grazia di Cristo. Proviamo, ci aiuterà. Nelle tentazioni ci aiuterà tanto perché
พระ วาจาของพระเจ้าที่เหมาะสมจะดัง
tra le voci che si agitano dentro di noi
ก้อง ขอแม่ พระผู้ทรง
risuonerà quella benefica della parola di Dio.
ตอบรับพระวาจาของพระเจ้าและทรงเอาชนะความหยิ่งยโสของผู้แบ่ง
Maria, che ha accolto la parola
แยกด้วยความถ่อมตนของ
e con la sua umiltà sconfitto la superbia del divisore, ci accompagni
พระแม่ โปรดทรงเดินทางร่วมไปกับเราในการต่อสู้ฝ่ายจิตวิญญาณในเทศกาลมหาพรตนี้ด้วยเถิด
nella lotta spirituale della Quaresima.